เปิดดวงชะตาหกปีราศีเมษ สวัสดีท่านผู้ฟังในช่องโหราสารพัน คำพยากรณ์โดยอาจารย์ฤทธิ์เดชทอง สิ่งที่ชาวราศีเมษจะต้องเตรียมตัวแบบระยะยาวในช่วงหกปีนี้ตั้งแต่ปี สองศูนย์สองสาม ถึง สองศูนย์สองเก้า นั่นก็คือเรื่องของการเงิน ย้ำเรื่องของการเงิน เพราะว่าชาวราศีเมษนับตั้งแต่ปี สองศูนย์สองสาม เป็นต้นไปทางด้านการเงินจะค่อนข้างผันผวน ย้ำทางด้านการเงินจะค่อนข้างผันผวนไม่แน่นอนมากที่สุด แต่ถ้าคิดเรื่องของการลงทุนที่ก่อให้เกิดรายได้เป็นเงินก้อนใหญ่ ในช่วงหกปีนี้ ท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ย้ำ ท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ในด้านการลงทุนทุกประเภท ชัวร์ จบคำพยากรณ์อ่านโดยดอกเหมย สิ่งใดที่ท่านคิดหวังไว้ก็ขอให้สมในความปรารถนาชีวิตมีแต่สิ่งดีดีดีนะคะ ท่านสามารถส่งคำถามในกล่องข้อความ inbox เพจโหราสารพันได้ ขอบคุณค่ะ